มนัสอย่างยิ่งเกิดอะไรขึ้น มีความสุขไหมลูก ถ้าลูกไม่มีความสุขก่อนตายในชาติที่แล้ว ลูกจะได้เป็นมนุษย์ไหมคะ ไม่ ไม่ได้เป็นเลย และลูกจะไม่มีสิทธิ์มาอยู่ในสถานที่ดีๆ อย่างนี้โดยเด็ดขาด จำไว้นะลูก สถานที่ตรงนี้ดีที่สุดสำหรับพวกเราทุกคน เพราะเป็นสถานที่ที่มีการสวดมนต์ สวดมนต์ไหว้พระใช่ไหม มีการนั่งสมาธิใช่ไหม มีการเรียนหนังสือใช่ไหมลูก แล้วฟรีหรือไม่ฟรี มีอาหารทุกมื้อใช่ไหม มีเสื้อผ้าใช้ใช่ไหมลูก ยายถึงตอบไงว่าดีที่สุดสำหรับทุกคนนะลูกนะ เราอย่าคิดว่า เอ๊ะ เรามาอยู่ในสถานที่อย่างนี้ ก็ยายถามแล้วว่าคนแปดพันกว่าล้านเก้าพันกว่าล้าน มีใครมีโอกาสอย่างเราบ้างไหม ไม่มีนะลูก มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะมีโอกาสอย่างนี้ ที่มีอาหารกี่มื้อ และมีเสื้อผ้าใส่ไหม มีทุกอย่างเลยนะลูกนะ เพราะฉะนั้นการที่เราบางคนอาจจะคิดว่า เออ เสื้อผ้าฉันก็ไม่ได้ราคาแพง แต่ลูกรู้ไหม ถ้าลูกไม่มีบุญลูกจะมีเสื้อผ้าใส่ไหม ยายอยากจะเล่าเรื่องเปรต เปรตอะลูกเขาไม่มีบุญ จำพระโมคคัลลานะได้ไหม พระสารีบุตรจำได้ไหม จำได้ ผู้มีปัญญาอันเลิศถูกไหม พระโมคคัลลานะผู้มีฤทธิ์อันเลิศลูก พระโมคคัลลานะมีฤทธิ์ มีฤทธิ์มาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาท่านลงจากเขาคิชฌกูฏนะลูก ปรากฏว่าท่านเห็นเปรต เปรตไฟลุกท่วมเลย ทำไมไฟลุกท่วม เพราะเคยทำบาปไว้ในอดีตนั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านก็ถามว่าท่านจะต้องเป็นอย่างนี้อีกนานแค่ไหน อย่า อย่าเรียก หนังสือนี้เป็นสิ่งที่เป็นตัวแทนของพระรัตนตรัยนะลูก เวลายายจะหนังสือธรรมะ ยายจะไม่วางกับพื้นอย่างนี้นะ ต้องวางเหนือ ต้องมีกระเป๋าหรือต้องมีอะไรวางรองนะลูกนะ เพราะสิ่งเหล่านี้มีคำว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ซึ่งยายจะมาทบทวนในลูกทั้งหมด เพราะผอ.บอกว่าลูกทั้งหลายนั้นเนี่ยใจดีเขามีความสุขไหม?